สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นนี่รายการ Mutelugy ค่ะ วันนี้มาในธีมชุดไทยนะอ่าแน่นอนเรามากันที่บ้านเรือนไทยนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยไชยนาฎราชนะคะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปไหว้นะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะเรามีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็ยังมีพญาครุฑด้วยนะคะ เดี๋ยวมีองค์ไหนบ้างเนี่ยตามขึ้นไปเลยค่ะ
เรือนไทยไชยนาฎราชเป็นสถาปัตยกรรมบ้านทรงไทยยุครัตนโกสินทร์ โดยทั้งสามหลังได้มาจากเจ้าของเรือนคนละที่และนำมาบูรณะใหม่ให้เป็นเรือนไทยหลังเดียวกัน เรือนหลังนี้ก็ยังมีพ่อบ้านแหลมจำลองเป็นองค์ประธานอยู่ณกลางห้องกลางเรือนนะคะ แล้วก็ห้องทางด้านขวานั้นก็มีทั้งรอยพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธนิมิตมิ่งมงคล มีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็องค์พญาครุฑค่ะ โดยทุกท่านสามารถสักการะขอพรแล้วก็ขอราบได้ตามความศรัทธาเลย ทั้งนี้ก่อนขึ้นเรือนก็สามารถขอพรจากพระภูมิของเรือนไทย ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
อ่าแล้วพอมาถึงตรงจุดนี้แล้วเราเข้าไปเนี่ยไหว้เรือนไทยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่มีทั้งท้าวจตุโลกบาลข้างใน แล้วก็มีรอยพระพุทธบาท แล้วก็องค์พญาครุฑ คราวนี้เรากลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยเราจะไหว้ท่านยังไง เข้าไปดาวน์โหลด wallpaper Mutelugy เราจัดให้นะคะ จะมี wallpaper เป็นคอลเลกชันพิเศษ พิเศษสุดๆเลย แล้วก็มีบทสวดให้ด้วย รวมถึงมีแยกที่เป็นท้าวเวสสุวรรณสำหรับในยุคนี้นะคะ เราต้องไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอพร ขอความปังขอทรัพย์สินความมั่งคั่งเงินทองจากท่านถ้าจะบันดลบันดาลให้ รวมถึงองค์พญาครุฑด้วยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความร่ำรวยเช่นกัน วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมามอบให้เป็นวอลเปเปอร์ดีๆ เข้าไปดาวน์โหลดกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม นะคะ และอย่าลืมเข้าไปโหลดกันค่ะ
ใน อี พี หน้าเราจะพาไปชมองค์พระศิวลึงหยกทองคำประดับเพชรมูลค่ากว่า สามร้อย ล้าน ในอาคารชัยนครา เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ